สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อจะบ่สิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือ เอฟ ซี ก็สบายดีสวัสดีเนาะวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวลุนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวลุนก็อยู่เฮือนเนาะเพราะว่าสิเอาพาอันเข้าเฮือนให้น้าบ่าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันเลยเนาะอันไปเบิ่งอันซุเพิ่นเอาพาเข้าเฮือนให้น้าบ่าวเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็กำลังอัน ม้างผ้าเก่าออกเนาะพ่อแม่พี่น้องม้างผ้าเก่าออกแล้วก็สิใส่ผ้าใหม่ให้น้าบ่าวเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ เนาะซุเพิ่นก็กำลังอันนี้กันอยู่เนาะ เพราะว่าไปซื้อผ้ามาเมื่อกี้เนาะพ่อแม่พี่น้องไปซื้อผ้ามาใส่เฮือนให้น้าบ่าวเนาะเพราะว่า ผ้าเฮือนของน้าบ่าวก็เก่าแฮงแล้วเนาะ จนมันผุเบิดแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นนั้น พากันม้างงัดตะปูเก่าออกอยู่เนาะ นี่เนาะอันนี้ผ้าใหม่ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อมาห้าแผ่นเนาะผ้าก็ แผ่นก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องแผ่นละสี่สิบห้าพันพู้นน่ะแต่กี้ วางหันจะรุ่นซื้อแผ่นละสามสิบห้าเดี๋ยวนี้มันขึ้นแผ่นละสี่สิบห้าพันเนาะพ่อแม่พี่ นี่เนาะ นี่ก็คือผ้าเก่าเนาะที่ม้างออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ผ้าเก่าที่ม้างออกมันเก่า มันเก่ามันเปื่อยมันโทรมแฮงแล้วเนาะ นี่ม้างออก นี่ตอนนี้เพิ่นก็สิใส่ใส่เทื่อละข้างแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเงินค้ำก็บ่ค่อยมีเนาะก็ ใส่เทื่อละข้างค่อยใส่ไปเนาะเพราะว่าผ้าเฮือนก็เก่าเบิดแล้วเนาะ เนาะ กำลังอันงัดตะปูออกกันอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอาผ้าขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยับ พานี่ก็แม่นดังไผบ่ลุก
บ่ได้เขาว่าสิเอาออกหนา คอน้ำเพิ่นสิเอาออกหนา ตอนนี้เพิ่นกำลังตอกตะปูกันอยู่เนาะ
มันตีเบิดทรายเนาะ
เพราะว่าโตอะไรเป็นผู้ ยกขาเลย จึงเป็นผู้ตอก
อ่ะ เบิ่งเด้อบักวันตอกคือบ่มึง
ก็บ่คือแล้วนะผู้หนึ่งมืออาชีพกับผู้หนึ่ง
โอ้ยไปน้ำใจเกิดผิดทาง
ตาตาติวติว
บ้า ยังวะ กูเอาเล่นซื่อๆเด้อ
เออผาโงยแล้ว ผาโงยลงมาแล้ว
ขึ้นไปวันขึ้นไปหา
ห้าแผ่นบ่ในนี้
ห้าแผ่น ที่แรกว่าที่ซื้อสิบแผ่น เงินบ่พอ
ให้ไปใจเย็น เอา
คือพี่ห่านนี่ อีคน อันผู้เรียจับได้อันผู้นั้นก็ไปเฮ็ด
เออ
สามพันบ่แม่น
พันห้า
พันห้าเบิดทั้งมวลแต่ละเป็นอะไร
อันวางหันหันสามพัน
อันนี้ฮะช่องพันห้าอีกมื้อนี้บ่
เออ หลายเติบ
มื้อนี้พันห้าเป็นสามพันห้า
สี่พันห้าพู้นแหล้ว
ได้เป็นยังไง
หากบ่แม่นของมันผู้เดียวหรอกของอีเละนำของอีดอนนำผู้ละพันวางละเป็นไปได้จ้ะ อันอันนี้ค่ะของอีจิ๊บผู้เดียว อันตัวนี้ค่ะ
พันห้านี่
อ่า อันตัวนั้นหัน ช่วยกันผู้ละพัน
กูได้แต่เฮือนเกิดก็ย่ามันกูจะได้หลังใหม่แล้วกูจะมั่งทิ่มแล้ว
อืม เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเอาขึ้นอีกแผ่นที่ขึ้นได้สองแผ่นเนาะ กำลังสิเอาขึ้นอีกแต่แดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนผ้าเฮือนน้าบ่าวเนาะ
เก็บเงินเด้อ
เก็บเงินภายใน
เก็บเงินค่าเขาถ่ายได้ค่ะ
โอ้ย
บ้านอยากได้ห้าสิบหกสิบ เริ่มอยากได้อยากได้อยากได้สองร้อยสามร้อย
มันกินเป็น
เป็นธนาคาร เห็นป่ะ เป็นธนาคาร เป็นธนาคารมันโด่ง เอาทางนี้ขึ้นมา มันแตกแล้ว ยศยศเบิ้ง
เฮ็ดค่ะกินแล้วมันวิ่งเหรอ กินแกงกินข้าว ข้าวได้เต็มกระเป๋า
เพิ่นก็แอมแล้วแหละเนาะพาเฮือนเพิ่นข้างหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มึงบ่เห็นดอก
แล้วก็ มาสามใส่ข้างนี้เนาะ
ข้าง
นี่เนาะมาสามใส่ข้างทางนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ
ก็บ่แล้วแล้วมันได้
สามใส่กับผ้าเก่าเนาะตัวใดที่มันอันนาแห้งก็เอาลงเนาะตัวใดที่มันยังพอใส่ได้อยู่ก็ใส่ ต่ออีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ทางนี้ก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนแต่ว่ามันก็ยังดีอยู่เนาะ
มุนนะโคตรจัง
นี่มันก็ คันเปลี่ยนอีกรอบใหม่ก็สิเปลี่ยนข้างนี่เนาะเพราะว่า ข้างนี้มันอัน ก็เริ่มโยดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ เพื่อนของน้าบ่าวเนาะ เนาะ นี่เพิ่นก็